เราอยู่ในโลกนี้โลกก็มีสูงสูงต่ำต่ำดีบ้างไม่ดีบ้าง เราจะเอาความหมายในชีวิตของเราฝากไว้กับโลกเราก็แย่ เดี๋ยวมันจะกินหมดเลย ถ้าหากว่าเอาความหมายในชีวิตของเราฝากไว้กับจิตใจของเรานั่นน่ะ เป็นการถูกต้อง เพราะจิตนี่เป็นสิ่งที่เราพอจะบังคับได้พอจะอบรมได้แก้ไขได้ ถ้าว่าเราสร้างบารมีกันแล้วกันเหตุการณ์ภายนอกเป็นยังไงยังไงก็ บางทีก็ต้องสร้างขันติบางทีก็ต้องสร้างอุเบกขา บางทีก็ต้องสร้างความขยันแล้วแต่เหตุการณ์ของเรา ซึ่งอาจจะไม่ไม่เป็นสิ่งที่เราคิดอยากจะทำในวันนั้นแต่ว่าเหตุการณ์มันบอกแล้วนี่จิตใจของเรายังขาดข้อนั้นข้อนี้ ถ้าเรามีกระจายที่จะสร้างความดีขึ้นในจิตใจของเราอะไรแล้วก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะ หมายความว่าเหตุการณ์จะดีเราเป็นโอกาสที่จะสร้างความดีได้เหตุการณ์ไม่ดีเราก็จะสร้างความดีได้เหมือนกัน แต่เหตุการณ์ภายนอกบีบบังคับจนเราไม่มีค่อยมีวิธีที่จะแก้ไขภายนอกได้เราก็แก้ไขภายในของเรากันแล้วกัน ให้ใจของเราดี ก็นี่มันให้ความหมายแก่ชีวิตของเรา ก็เราเป็นมนุษย์ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ว่าเราสร้างความดีได้รู้จักความดีแล้วก็มีอำนาจที่พอจะสร้างได้ เราก็เลยใช้ความเป็นมนุษย์ของเราให้ได้ประโยชน์เต็มที่ เรามีบารมีข้อใดที่ยังไม่ดีเราก็ เพิ่มเติมให้มันมีขึ้นมา นั่นเราเรียกว่ากำไรชีวิต ถ้าเราฝากกำไรกับสิ่งภายนอกนั้นมันก็มันก็ไม่แน่ เดี๋ยวเศรษฐกิจพังบ้างขึ้นขึ้นลงลง เหตุการณ์บางอย่างที่เราบังคับบัญชาไม่ได้เลยก็มันอาจจะ ลบล้างไอ้ สิ่งภายนอกของเรา แต่ว่าสิ่งภายในของเราเขาลบล้างไม่ได้ นั่นเป็นของเราโดยแท้ เพราะฉะนั้นก็พยายาม สนใจให้จุดนี้ให้มากที่สุดอบรมจิตใจของเราสร้างความดีขึ้นมาในจิตใจของเรา เพื่อเป็นกำไรชีวิตที่เราพอจะอาศัยได้จริงๆ